ทุกคน Mee Khwam Sook คาเฟ่มาโผล่ที่พิษณุโลกแล้ว เมืองสองแควอ่ะเดี๋ยวถามก่อนสองแควนี่คือแควอะไรบ้างทุกคนก็คือแม่น้ำน่านกับแควน้อยใช่ไหมตรงนี้จะเป็นทำเลทองเป็นสะพานประตูชัยทุกคนเราเจอแล้วเรามีความสุขตรงนี้เพราะว่าเราตื่นเต้นกับคาเฟ่นี้มากเป็นคาเฟ่ที่เขาเรียกว่ามาเปิดที่พิษณุโลกครั้งแรกนะฮะที่กรุงเทพเนี่ยยศเลอมากลูกค้าเขาเหนียวแน่นมากเพราะว่าคอนเทนเนอร์กระบอกที่เขาใช้เนี่ยสวยงามแล้วก็มีเมนูที่แบบประทับใจกินแล้วมีความสุขลดระดับความหวานตามความต้องการได้มีเบเกอรี่สลัดด้วยฮะทุกคนสามารถนั่งได้เป็นแนว breakfast ก็ได้เพราะร้านเปิด8 โมงฮะทุกคนจากเดี๋ยวเราเข้ามาดูในช่วงที่คนยังแบบยังไม่แน่นไงเราเข้ามาถ่ายจนช่วงนี้กำลังเหมาะมากๆที่จะบอกต่อให้ชาวโลกรู้ว่ามีความสุขคาเฟ่เนี่ยอ๋อนี่เพิ่งมาใหม่หรือเปล่าฮะปกติกรุงเทพเขาแบบโอ้โหตื่นเต้นดีใจที่มีความสุขคาเฟ่ไปเปิดและนี่มากี่ปีกี่เพลาแล้วจ้าที่นี่
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปีหนึ่งแล้วทุกคนเนี่ยสดๆเลยนะฮะดูบรรยากาศสิตรงนี้ทำเลทองถ้าตรงไปนี้เขาเรียกว่าอะไรคะตรงเนี้ย
อ่าวพะลือค่ะ
แยกวุ่นวายเขาที่เขา
อ๋อแยกวุ่นวายค่ะ
ไปอีกหน่อยหนึ่งนะฮะมีแอบถ่ายขออนุญาตถ่ายเขาเราอยากจะบอกต่อให้โลกรู้ว่ามีความสุขตอนนี้มาถึงพิษณุโลกแล้วเมืองสองแคว
ใช่ค่ะ
อ่ะตกลงคำขวัญประจำจังหวัดเราแกล้งเขาดีกว่า เขาใช้คำว่าอะไรนะ พระพุทธชินราช
พระพุทธชินราชงามเลิศ
งามเลิ
ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร
ศ ถิ่นกำเนิดพระ The Birthplace of King Naresuan the Great อ่ะต่อ
สองน่านล้วนเรือน
อ่ะอันนี้จำยากสองหน้านี่เก่งนะแสดงว่าของแท้ฮะไม่ใช่ของปลอม
หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก
หวานฉ่ำแท้กล้วยตากก็delicious dry bananas แล้วก็อะไรต่อ อันวรรคสุดท้าย เพราะว่าที่นี่จะเป็นเมืองของถ้ำน้ำตกไง อะไรนะ
ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา
นี่เก่งมากน้องๆช่วยตอบดูว่าทุกน้องจำได้ก็คือมีถ้ำเยอะแล้วก็มีถ้ำอะไรก็เรียกถ้ำดาวถ้ำเดือนของเขาอะนะฮะ
ถ้ำดาวถ้ำเดือนค่ะ
แล้วก็น้ำตกก็ไม่ต้องพูดถึงน้ำตกแก่งโสภานู่นนี่นั่นแล้วอะไรอีกคะน้ำตกอะไรอีกคะ
สกุโนทยา
สกุโนทยานอย่างนี้คือทุกคนอาจจะแบบว่าอาจจะไม่คุ้นชินแต่ชื่อเพราะมากแล้วก็อุทยานแห่งชาติเยอะเนาะชาติตระการและที่ไหนภูหินร่องกล้า
ค่ะ
ฮะ
ภูหินร่องกล้าชาตการค่ะ
แล้วก็คำขวัญวรรคต่อไปของ พิษณุโลกก็คืออะไรมีความสุขคาเฟ่ ก็ต่อท้ายไปแค่นิดหนึ่งจะได้เป็นคำขวัญ <laughs> เพราะมาแล้วมีความสุขเป็นเมืองพุทธเมืองธรรมชาติด้วยนะฮะ
อันนี้ไม่เอาหน้านะคะแต่เสียง
<laughs> นะฮะอันนี้ฮะทุกคนดูสิ ดูคอนเทนเนอร์กระบอกเขานี่แบบ คิดได้ไงอ่ะนี่เป็นน้ำผลไม้เป็นแบบชาผลไม้ด้วยและอันนี้เป็น signature มีเบเกอรี่เป็น
มีความสุขค่ะ
pink cake signature ก็คือมีความสุขนะฮะมี3เมนูที่เป็นซีรีส์ทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูชัดๆนะฮะ
มีเค้กอันใหญ่ อันใหญ่
อันนี้ฮะ นะฮะจะเป็นซีรีส์เลย นมสดโคฟุกุนะฮะชานมมีความสุขเป็น signature หนึ่งในนั้นนะฮะแล้วก็ชาเขียวมัทฉะความหวานก็ลดลงได้เพิ่มได้ ใครเอากระบอกมารีไซเคิลก็ลด 5 บาท ส่วนใหญ่คนจะมาซื้อใหม่ไปเลยไหมหรือว่าเขาเอากระบอกมาด้วย
ซื้อใหม่ไปเลยค่ะซื้อใหม่ไปเลยเพราะจะสะสมกระบอกเพราะว่าแต่ละมีหลายลายค่ะ
ใช่ก็สะสมกระบอก แล้วก็กระบอกแต่ละกระบอกนี้มันเปลี่ยนมันก็เหมือนกันไหมพอกินเสร็จแล้วมันสีขาวเหมือนกันหมดใช่ไหมเพียงแต่สีสันของเขาจะไปตามรสชาติด้วยหรือว่าเปลี่ยน
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะแล้วแต่ค่ะจะเป็นสีขาวสีเขียวสีส้มสีแดงแล้วแต่ฤดูกาล
อ๋อฝาด้วยนี่ อ๋อนี่มีฝาเขียวด้วย
ทั้งฝาทั้งขวดค่ะ จ้ะ
ลายด้านข้างก็ต่างกันออกไปเหรอฮะ
ใช่ค่ะต่างกัน
อ๋อเออต้องสังเกตนะครับทุกคนนี่ฮะ
อันนี้สีน้ำตาลนี่นะคะแต่
อันนี้ และที่สำคัญคือมีเป็น toast ด้วยนะครับ อันนี้ต้องเรา take away ฮะจะไปแก้วสุวรรณต่อนะฮะจะไปนั่งสวยๆแล้วก็มีแยกน้ำแข็งให้ด้วยทุกคนน่ารักมากค่ะ นี่ค่ะ เรามาช่วงที่ นะได้จังหวะทุกคน
ห้องน้ำ
นะจ๊ะเดี๋ยวเราเดินกลับทุกคนเดินจากมีความสุขไปตรงแถวเอกาทศรถนี่แค่กิโลกว่าๆเองนะฮะเดินเรียบนี่ฮะถนนพระลือไปหรือพระล่วงไปก็ได้นะฮะแล้วก็ตรงสี่แยกตรงนั้นเขาเรียกว่าประชา อะไรนะ ประชานิเวศเหรอเอ๊ะเขาเรียกประชาอะไรนะลูกตรงนั้นลืมแล้ว
ตรงไหนคะ
ตรงเอกาทศรถอ่ะ
ประชาอุทิศค่ะ
ประชาอุทิศสวัสดีค่ะอุ๊ยน่ารักมากเลยลูกน่ารักน่ารักนะครับประชาอุทิศเราพูดไปพูดมาจะประชานิเวศ
อันนั้นกรุงเทพนะคะ
นะฮะเรียกผิดใช่เพราะกรุงเทพมีทั้งประชาอุทิศประชานิเวศราชอุทิศอะไรประมาณนี้ทุกคนนี่ฮะ ดูเมนูเขาสิ เมนูเขาน่ารักมากเลยมีทั้งเมนู ของดีเมืองพิษณุโลกนะเนี่ยมียำด้วยไข่กระทะอ๋อมีไข่กระทะด้วยเป็นเมนูอาหารเช้า all day breakfast ได้เลยนะเนี่ยนะฮะมีทั้งสลัดผักไข่ต้มยำอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน นะฮะ นี่เราอยู่ตรงนี้จริงๆจากตรงเนี้ย1 กิโลจากสะพานเอกาทศรถไม่ไกลนั้นที่เดินมาแล้วก็ไปอีก1 กิโลก็จะเป็นวัดใหญ่
ใช่ค่ะ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลงท้ายด้วยคำว่า
วรมหาวิหาร
ลงท้ายด้วยคำว่าอะไรฮะวัดใหญ่ตอนท้ายก็เป็นวัดอารามหลวงชั้นเอกที่ชาวพิษณุโลกต้องภูมิใจ วรมหาวิหารแต่เป็นอารามหลวงชั้นเอกจริงๆอ่ะจะมีอีกแบบหนึ่งที่ลงท้ายด้วยคำว่าราชวรมหาวิหารซึ่งมีแค่6วัด แต่ของวัดใหญ่ที่นี่อ่ะต้องภูมิใจว่าจะมีอยู่ในกลุ่มของวัดพระสิงห์เชียงใหม่วัดพระธาตุหริภุญชัยจะลงท้ายไม่เหมือนกันแต่เป็นระดับเกรดเดียวกัน
แต่ว่าอาจจะเป็น ค่ะ
6วัดที่ลงท้ายด้วยราชวรมหาวิหารก็จะมีวัดแจ้งวัดโพวัดสุทัศน์ วัดมหาธาตุยุวราชรังสิต
เป็นวัด เก่าแก่
4วัดอยู่ในกรุงเทพและอีก2วัดนี่จะมีพระพุทธบาทสระบุรีกับ พระปฐมเจดีย์ที่ลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารแค่6วัด
ไม่รู้
อันนี้ก็ได้มีโอกาสได้อ๋อเราก็เพิ่งรู้แล้วขนลุกว่าทำไมเรารักเมืองนี้เพราะว่าเรามาเจออะไรที่ดีๆมาเจอเนี่ยหามีความสุขเดินมาก็เจอแล้วรู้สึกกรี๊ดเลยว่าตายแล้วฉันจะต้องเข้ามาให้ได้จะต้องมาให้โลกรู้ว่ามีความสุขมาที่นี่แล้วก็มันผูกพันเนาะเราเคารพรักวัดพระพุทธชินราชแล้วก็ได้รู้ว่าความแตกต่างของพระอารามหลวงเนี่ยเป็นยังไงจริงๆพระอารามหลวงจะมีทั้ง ชั้นเอกชั้นโทอีก ก็จะแต่เราไม่จำชั้นโทมันคงจะจำไม่หมดนะแต่เราจะจำแต่ชั้นเอกนี่ก็แบบนี้ค่ะก็หกวัดที่เป็นราชวรมหาวิหารแล้วก็ถ้าเป็นพิษณุโลกนี่ก็จะเป็นวรมหาวิหารและอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมที่อยู่ในเซตสามอันนี้ค่ะชั้นเอกเนี่ยเรียกว่าราชวรวิหาร ไม่มีมหานั่นจะเป็นกลุ่มของพวกพระบรมธาตุไชยา สุโขทัยวัดมหาธาตุที่สุโขทัยแล้วก็ที่อยุธยาวัดเสนาสนารามวัด วัดสุวรรณดารามอะไรอย่างเงี้ยที่แบบบางคนไม่ทราบว่านั่นก็เป็นชั้นเอกเหมือนกันแต่เขาจะจัดเป็นกลุ่ม6วัดต้องลงท้ายด้วย ราชวรมหาวิหารแค่6วัดแต่ถ้าเป็นระดับชั้นเอกที่เป็นแนววัดใหญ่ก็จะมีวัดพระสิงห์ที่เชียงใหม่วัดพระธาตุหริภุญชัยวัดพระธาตุพนม ก็จะเป็นแนวเกรด A เหมือนกันแต่ลงท้ายไม่เหมือนกัน นะฮะ เก่งมากเลยลูกเนี่ยฮะ ดูสิน่ารักจังเลยสวัสดีอีกรอบลูกน่ารักเนาะเหมือนแม่เลยลูก ขอบคุณมากค่ะค่ะ thank you very much ครับ จ้าขอบคุณนะลูกนะขอบคุณค่ะนี่ค่ะเป็นเจ้าของตัวน้อยที่แบบมาดูแลลูกค้าอย่างน่ารักมากเลยนี่คือมีความสุขทุกคนเห็นไหมมีความสุขมากเลยทุกคนจ๋าเดี๋ยวเรากินกันตรงนี้เลยสดๆเลยค่ะพอดีร้านเขาจะปิดแล้วด้วยเรามาแบบวินาทีสุดท้ายเหมือนกันทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศนะฮะปิดกันสดๆเลยเห็นไหมฮะต่อ EP ต่อไปนะฮะอันนี้เป็น EP ที่3แล้วทุกคนบรรยากาศน่ารักมากเลยไป